สวัสดีครับ กลับมาอยู่กันในเกม MEEET Social Game กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้นะครับไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาสอนการเล่นเกมเท่านั้นนะครับ โอเคครับ วันนี้มีการอัปเดตแพทเล็กๆนะครับ มีอัปเดตอยู่ 2 คอนเทนต์ด้วยกันนะครับเนาะแต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปพูดถึงตัวอัปเดตนะครับ พูดถึงช่วงกิจกรรมช่วงนี้กันก่อนละกันนะครับ คือถ้าเกิดใครที่ติดตามกิจกรรมใน Discord นะครับ จะเห็นว่าช่วงนี้นะครับมีการทำกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยนะครับจะมีการอัปเดตครั้งใหญ่นะครับ นั่นก็คือตัวNFT ตัวใหม่นะครับ ก็ยังไม่แน่ใจว่าหน้าตาตัว NFT ตัวใหม่เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ผลตอบแทนจะเป็นอย่างไรก็ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีหนึ่ง และประกาศออกมาเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่เขาบอกว่าเร็วๆนี้แหละนะครับ เพราะตอนนี้มีกิจกรรม Whitelist เยอะมากเลยนะครับ หลายกิจกรรมเลยนะครับ ทั้งในTwitter แล้วก็ Discord จริงๆส่วนใหญ่จะอยู่ใน Discord นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่เข้ามาเล่นนะครับ แล้วอยากได้พวกAirDrop หรือ Whitelist เนี่ย พวกนี้นะครับ ควรที่จะเข้ามาในกลุ่มของ Discord นะครับ ซึ่งสามารถที่จะเข้าไปในลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ กิจกรรมใน Discord ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ผู้พัฒนาเองเนี่ยนะครับ ทีมงานเนี่ยตอบคำถามตลอดเวลาเลยนะ มีกิจกรรมตลอดเวลาด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็น community ที่ดีมากเลยนะครับ โอเค เกมนี้นะครับก็ยังเป็นเกมที่น่าเล่นอยู่นะ แล้วก็รู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยนะครับ มีคนเข้ามาเล่นเกมนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับ แล้วก็ตัวราคาเหรียญเองก็ค่อนข้างนิ่งมาเป็นเดือนแล้วเหมือนกันนะครับและที่สำคัญคือตอนนี้ราคาของในตลาดเนี่ยกลับสูงขึ้นนะ ลองเข้าไปดูนะครับ ดู Farmer นะ ดูดิครับ ตัว 0.238 ก่อนหน้านี้นะครับ ต่ำที่สุดนะครับ ก็คือ 0.119 มั้งครับ ถ้าจำไม่ผิด 0.19 ตอนนี้นะครับ 238 แล้วอะ ถือว่าสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ตัว Equipment นะครับ เอาหลักๆแล้วกันเนาะตัว Red Gem นะครับ Wisdom Gem ตัวเนี้ย นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเมื่อสักสัปดาห์ที่แล้วเองมั้งครับผมเพิ่ง ซื้อไป นะครับ เพื่อจะมา repair ค่า O นะครับ ตอนนั้นซื้อ 0.0199 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะประมาณนี้ นะครับ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 0.0232 BNB แล้ว นะครับ ก็ถือว่า ราคาของในตลาดเพิ่มสูงขึ้นนะ ก็ถือว่า น่าจะมีอะไรดีขึ้นนะครับ โอเค ตัวของผมก็เลเวล 34 นะครับ คือถ้าเพื่อนๆมาใหม่เนี่ยนะครับ อาจจะ ต้องแยกนิดนึงนะครับ ระหว่างเลเวลของฟาร์มของเรานะครับ กับเลเวลของตัวละคร นะครับ ถ้าที่มันโชว์ขึ้นด้านบนเนี่ยนะครับ ซ้ายมือบนเนี่ยนะครับ อันเนี้ยจะเป็นในส่วนของเลเวล ของฟาร์มของเรานะครับ นะบริเวณนี้นะครับ แต่ถ้าเราคลิกเข้าไปที่ตัวโปรไฟล์ของเราปุ๊บ นะครับ และก็เข้าไปที่ Farmer นะครับ ตรงนี้นะ เนี่ยมันจะมีเลเวลขึ้นมา ถ้าเลเวลตรงนี้คือเลเวลของตัวละครของเรา นะครับ ซึ่ง แต่ละคนอาจจะอัพค่า attribute ที่ไม่เท่ากัน จะมีผลต่อการได้ หรือการ earn เหรียญ MST นั่นเองนะครับผม และ ถ้าใน White Paper เนี่ยเขาจะบอกว่า ตัวละครเนี่ยมันตันที่เลเวล 30 นะครับ และผู้ที่จะได้เหรียญ MMT เนี่ยนะครับ จะต้อง มีตัวละครเลเวล 30 นะครับ เหรียญ MMT ก็คือเหรียญนี้แหละนะครับ ที่กำลังจะเข้ามาใหม่ ถึงบอกว่าเป็นการอัปเดตที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ มีตัว NFT ใหม่นะครับ แล้วก็มีเหรียญ MMT ซึ่งเดี๋ยวเขาจะแจก AirDrop ก่อน เพราะฉะนั้นกิจกรรมต่างๆเนี่ย มันจะอยู่ใน Discord ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ เข้าไป ในห้อง Discord นะครับ ตามลิงก์ด้านล่างนะครับ นะ เข้าไปสมัครแล้วก็ไปติดตามอยู่ในนั้น คือมันอาจจะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ จริงๆแล้ว community เนี้ย เป็น community ที่หลากหลาย นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไทยนะครับ เป็น ญี่ปุ่น เป็นเวียดนาม เป็นอินโดนีเซีย เป็นอะไรเงี้ย นะครับ เพราะนั้นเขาก็จะใช้ภาษาอังกฤษที่ค่อนข้าง ง่ายๆ นะครับ เพราะนั้น คิดว่าหลายๆคนคงพอเข้าใจได้นะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยอย่างเช่นกิจกรรมหรืออะไรเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้อีกทีนึง นะครับ โอเค เดี๋ยวขอแอบเข้าไปดูใน Family นิดนึงนะครับ อ๋อ ยังเต็มอยู่นะ ยังเต็ม 30 30 นะครับ ขอดูอันดับ Family นิดนึงนะครับ โอเคนะครับ สัปดาห์นี้ตอนนี้อยู่อันดับ 12 นะครับ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรนะครับ ก็อยู่ จบที่อันดับ 14 เนาะ นะครับ จบที่อันดับ 14 นะครับ สัปดาห์นี้ก็ จริงๆอยากติดท็อป 10 นะ แต่ค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันเนาะ แต่ถ้าอันดับทั้งหมดนะครับ อันดับโดยรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับ จะอยู่อันดับ 23 ของเซิร์ฟเวอร์ นะครับ ตอนนี้พยายามไต่อยู่นะ พยายามจะแซง Family อันนี้อยู่นะ ซึ่ง คะแนนห่างกัน 20,000 นะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ เมื่อวานห่างประมาณ 30,000 นะครับ ตอนนี้เหลือประมาณ 20,000 นิดๆนะครับ ก็คิดว่าน่าจะแซงได้ในไม่ช้านะ ก็ ต้องขอบคุณเพื่อนๆจริงๆนะครับ ที่เข้ามาเล่นนะครับใน Family ของเรานะครับ ซึ่งช่วยกันดีมากเลยนะครับ และออนกันตลอดด้วยนะครับ คนไหนที่ออนไม่ ออนเกิน 3 วันเนี่ยนะครับ ก็จะขออนุญาตเตะออก นะครับ แล้วก็จะรับสมัครคนใหม่เข้ามานะครับ อย่างคนนี้เนี่ยเดี๋ยวก็น่าจะโดนนะครับ เนาะเพราะว่า พยายามที่จะ ไต่อันดับอยู่นะครับ ช่วงนี้นะ ก็ เตะใครก็ขออภัยไปด้วยแล้วกันนะครับ โอเคอ่ะเข้าเรื่องกันสักทีนึงนะครับ วันนี้นะครับมีการอัปเดตนะครับ เพราะฉะนั้นตอนที่เข้าเกมมาเนี่ยนะครับ ก็จะ มีการดาวน์โหลดแพท เพิ่มขึ้นเข้ามานะครับ เดี๋ยวขอเปิดโพยนิดนึง โอเค อัปเดตวันนี้นะครับ ถ้า เป็นระบบ Android นะครับ จะเป็นเวอร์ชัน 1.1042 นะครับ ถ้าเป็นระบบ iOS นะครับ จะเป็นเวอร์ชัน 1.1114 นะครับ ซึ่ง จะมีการอัปเดตอยู่ด้วยกัน 2 คอนเทนต์นะครับ เป็น อัปเดตแบบย่อยๆนะครับ อันนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของ ภาษาที่เพิ่มเข้ามานะครับ เขาจะแอดภาษา ฝรั่งเศส ภาษาสเปน แล้วก็ภาษา ตุรกี นะครับ เดี๋ยวลองไปเช็คดูนะครับ เวลาเปลี่ยนภาษานะครับ ให้เข้าไปตรงบริเวณนี้นะครับ เป็นรูปฟันเฟืองนะ หรือบางคนของเพื่อนๆเนี่ยมันอาจจะซ่อนอยู่ มันอาจจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวนะเนี่ยคลิกเข้าไปเป็นอย่างนี้นะ มันจะเป็นรูป3ขีดใช่ไหมครับ เราคลิกออกมาทีหนึ่ง นะครับ แล้วก็จะมี รูปเฟือง นะครับ ให้เราคลิกเข้าไป พอคลิกเข้าไปเนี่ยนะครับ มุมซ้ายมือบนนะครับ จะมีคำว่า language อยู่ นะครับ เราคลิกเข้าไป นี่เห็นไหมครับว่าจะเป็นเวอร์ชัน 1.1042 แล้วนะครับ เป็นเวอร์ชันของ Android เนาะ โอเค เข้าไป language นะครับ ก็จะมีหลายภาษาอยู่นี้ นะครับ ตอนนี้ก็จะมีภาษาฝรั่งเศสเพิ่มเข้ามานะครับ ภาษาสเปนนะ แล้วเขาบอกมีภาษาตุรกีใช่ไหม ก็คืออันนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าเวียดนามก็มี นะครับ ของไทยไม่ต้องลุ้นนะครับ เขาบอกอยู่แล้วนะครับว่า ไม่มีเนื่องจากว่า iOS นะครับ ระบบ iOS เนี่ยนะครับไม่รองรับภาษาไทย นะครับ เคยอ่านเจอใน Discord เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับเขาพูดไว้อยู่นะ ว่าเขาจะไม่อัปเดตภาษาไทย เพราะว่าเนื่องจาก iOS เนี่ยนะครับไม่รองรับภาษาไทย คือถ้าเกิดเขาทำเขาก็จะได้แค่ระบบเดียวนะครับ ก็คือระบบ Android นะเพราะนั้นไม่ เขาก็เลยไม่พัฒนาดีกว่านะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เราใช้ภาษาอังกฤษก็ได้ครับ ซึ่งดูแล้ว มันไม่ได้ยากอะไรเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ มีอะไรก็มาถามละกันเนาะ มาคอมเมนต์ใน ใต้คลิปละกัน เดี๋ยวผมจะพยายามจะตอบให้ ทุกคำถามเลยนะครับ โอเค ส่วน เรื่องที่2นะครับ เป็นเรื่องของการ แก้บั๊กต่างๆเนาะ โดยเฉพาะ บั๊กของการตอนล็อกอินอะไรเงี้ยที่มัน ต้องใส่ invitation code อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่ายังไม่เคยเจอเนาะ แต่ว่าเขาก็ซ่อมบั๊กตรงนี้ไป นะครับ แล้วก็บั๊กในส่วนของอื่นๆ แต่จริงๆ เท่าที่เล่นมาไม่ค่อยเจอบั๊กเลยนะ เอาจริงๆนะ โดยส่วนตัวไม่เคยเจอบั๊กเลยดีกว่า นะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นเกมที่ไม่ได้ใหญ่มาก แต่เป็นเกมที่ค่อนข้างน่ารักนะครับ สีสันสดใสสวยงามเนาะ โอเค ก็วันนี้นะครับ มันก็เป็นอัปเดตเล็กๆแล้วกันเนาะ ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ เกมเนี่ยตอนนี้เนี่ย เขาไม่ได้ใช้ชื่อว่า MEEET Social Game แล้วนะครับ เขาใช้ชื่อว่า MEEET Land Pro นะครับ เนาะ ก็มีทั้งในระบบ iOS แล้วก็ Android นะ ถ้าใครไม่รู้ว่า โหลดจากไหนเนี่ยนะครับ เข้าไปที่หน้าเว็บของเขาดีกว่า นะครับ แล้วก็มันจะมีลิงก์ ให้ดาวน์โหลดนะครับ ตรงนั้นเนี่ย จะเข้าไปง่ายที่สุดแหละ นะครับ ตอนนี้กำลังรอการอัปเดตครั้งใหญ่อยู่นะครับ ก็คือการ add เหรียญ MMT เข้ามานะครับ แล้วก็ เพิ่มตัว NFT แบบใหม่นะครับ ซึ่ง น่าจะมาเร็วๆนี้แหละนะครับ แต่ว่าเขายังไม่บอกนะว่าเมื่อไหร่ นะครับ เพราะนั้นตอนนี้ก็เลยเป็นช่วงกิจกรรมที่ เขาทำในเรื่องของ whitelist นะคือใครได้ อยู่ใน whitelist เนี่ยนะครับ ก็จะมีโอกาสที่จะ ได้ซื้อตัวละครก่อนด้วยราคาที่มันถูก discount มาหรือลดราคามาแล้วนะครับเขาบอกแบบนี้นะใน Discord นะครับ ก็ถือว่า ตอนแรกคิดว่าเกมนี้ไปไม่รอดนะ ปรากฏว่า ก็เปิดมา ร่วมๆ จะ 5 เดือนแล้วนะ ก็เกือบจะครึ่งปีแล้วนะครับ แล้วก็มีการอัปเดตอะไรอยู่ตลอด ถ้า เพื่อนๆติดตามมานะครับ จะเห็นว่ามันมีบางคลิปที่ผมพูดถึงว่าเดฟไม่พูดถึง ไม่ทำตามโรดแมป อย่างหนึ่งก็คือเหรียญ MMT เนี่ยคือ ไม่ทำสักที นะครับ แต่ปรากฏว่าตอนนี้เขาทำแล้วครับ เขากำลังจะแจกตัว MMT แล้วก็ MMT เนี่ยเป็นเหรียญ คือจริงๆจะเป็นเหรียญหลักของเกมนี้นะ แล้วก็มีอย่างจำนวนจำกัดด้วย มันจะแตกต่างกับเหรียญ MST นะครับ คือ MST เนี่ย มันจะไม่จำกัดเลยนะครับ มันจะเอิร์นได้ตลอดเลย มันมีโอกาสที่ราคาเหรียญจะลดลงนะครับ แต่ต่อไปเนี่ยมันจะมีเหรียญ MMT เข้ามาด้วย ซึ่งเหรียญ MMT เนี่ยตัวนี้คาดว่านะจะมีมูลค่าที่ค่อนข้างสูง นะครับ แล้วน่าจะใช้ในหลายกิจกรรม แล้วก็ที่สำคัญคือมันมีจำนวนจำกัด เนื่องจากว่ามันมีจำนวนจำกัดเนี่ยนะครับ มันจึงมีมูลค่า ค่อนข้างสูงแหละนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คาดเดาเนาะ แต่เดี๋ยวต้องรอตลาดจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นการอัปเดตครั้งหน้าเนี่ยเป็นการอัปเดตที่ค่อนข้างใหญ่ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นตัวเกมนี้อยู่นะ อันนี้โดยส่วนตัว นะครับ เพราะนั้นก็คิดว่ายังจะเล่นเกมนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันก็ยังเอิร์นได้ปกติเลยแหละ นะครับ มันอาจจะมีช่วงที่เหรียญราคาตกไปบ้าง มันเป็นเรื่องปกติของเกมเนาะ แต่ว่า ช่วงนี้ราคามันนิ่งมาสักพักใหญ่แล้ว นะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ แล้วก็รายได้ค่อนข้างคงที่ ส่วน เพื่อนๆที่เข้ามาจะซื้อตัวพวก NFT ต่างๆเนี่ยนะครับ ตอนนี้ ราคาค่อนข้างที่จะจับต้องได้ง่ายนะครับ อย่างตัว Farmer ตัว farmer พวกนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าตัว Genesis นะครับ คือเดิมเนี่ย อันนี้เล่านิดนึงละกันเผื่อเพื่อนๆอาจจะมาไม่ทันนะครับ คือเดิมเนี่ยมันจะไม่มีตัว mini farmer แบบนี้ นะครับ มันจะไม่มี farmer แบบนี้นะ มันจะมีเฉพาะ farmer แบบปกติแบบนี้ นะครับ แต่เนื่องจากว่าตอนนั้นนะ ตอนที่ตัวเกมเปิดเนี่ย ราคาตัว NFT ตัวเนี้ย ตัว farmer ตัวเนี้ย ราคาแพงมากๆเลยนะ คือราคาเป็นหมื่นเลยนะครับ มันทำให้คนสนใจน้อย และคนยังไม่มั่นใจในตัวเกมนะครับ คนก็เลยไม่ค่อยกล้าที่จะเข้ามาแล้วก็ลงทุน เขาก็เลยคิดไอเดียออกมานะครับว่าทำยังไงให้คนเข้าถึงได้ง่ายขึ้น ก็เลยเกิดเป็น mini farmer เกิดขึ้นมา ตัวนี้ ซึ่งตัวเนี้ย มันอยู่หลักพัน คือราคาเนี่ยตอนที่เปิดมาเนี่ยมันจะต่างกับตัว farmer ปกติเนี่ยประมาณ 3-4 เท่า นะครับ เพราะนั้นมันจึงจับต้องได้ง่ายคือมันอยู่แค่หลักพันเองนะครับ แต่ว่า มันไม่มีความพิเศษอะไรเลยนะครับ ก็คือว่ามันเป็นรูป farmer ซ้ำกันเหมือนกันทุกคนเลย นะครับ มันจะแตกต่างกับตัว farmer แบบตัวเนี้ย นะครับ คราวนี้ชื่อของมันที่ถูกเรียกเนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยมันจะถูกเรียกว่า ตัว Genesis นะครับ เป็นตัวตั้งต้นเลย ตัวเริ่มต้นนะครับ อีกแบบนึงก็คือตัว Mini Farmer นะครับ ตัวนี้ราคาถูกหน่อยนะครับ และราคาปัจจุบันที่เป็นตัว Genesis เนี่ย ตอนนี้นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 0.238 นะครับ BNB ซึ่งก็ราวๆประมาณสัก 2,000 ถ้าตีเป็นเงินไทยนะครับ ก็ประมาณสัก 2,000 กว่าบาท นะครับ ส่วนตัว มินิ นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 0.0435 BNB นะครับ เพราะนั้นตีเป็นเงินบาทก็ประมาณ 400-500 บาท นะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า คนที่เข้ามาเล่นช่วงนี้เนี่ยนะครับจะค่อนข้างที่จะเข้ามาง่ายหน่อย นะครับ ราคามันจับต้องได้ง่ายมันอยู่ที่ หลักร้อยถึงหลักพันต้นๆเอง นะครับ แล้วก็มันเอิร์นได้ปกตินะครับ ถ้าถามว่า ROI เท่าไหร่มันขึ้นอยู่กับการที่เราอัพ ค่า attribute ต่างๆด้วยนะครับ บางครั้งก็ตอบค่อนข้างยากเหมือนกัน นะครับ โอเค ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างดีแล้วก็ มีความน่าสนใจหลายๆเรื่องนะครับ ที่สำคัญคือโดยเฉพาะไอ้เรื่องที่เขาจะอัปเดตครั้งใหญ่เนี่ยนะครับ ตัวเนี้ย น่าสนใจมากๆเลย นะครับอ่ะโอเคครับ ก็คลิปนี้นะครับก็มาอัปเดต ข่าวให้เพื่อนๆฟังนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นการอัปเดตแพทที่เล็กหน่อยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยว จะเอามาให้ จะเอามาอัปเดตให้ทุกๆคลิปเลยทุกๆอันเลยที่มีข่าวออกมาแบบนี้ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีอัปเดตใหญ่เนี่ย ก็จะ มาพูดให้ฟังอีกนะครับว่าอัปเดตอะไรบ้าง งั้นคลิปนี้นะครับก็เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันครับ โอเคครับ สวัสดีครับ